ข่าวดีสำหรับพี่น้องคนกรุงนะครับเชิญร่วมดื่มด่ำบรรยากาศในยามค่ำนะครับเที่ยวชมไฟแสงสีสุดตระการตาที่ประดับประดามากกว่า สองล้านสี่แสนดวงเนรมิตตกแต่งสถานที่สำคัญในกรุงเทพนะครับเพื่อร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่นี้มีที่ไหนจัดเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในเรื่องนี้ม้วนเดียวจบครับ สวัสดีแฟนข่าว พี พี ที วี ออนไลน์ครับการไฟฟ้านครหลวงหรือ เอ็ม อี เอ นะครับปีนี้เขาจัดใหญ่นะครับมีการระดมติดตั้งไฟประดับมากกว่า สองล้านสี่แสนดวงด้วยกันและไฟเส้นรวมความยาวกว่า สามสิบสี่ กิโลเมตรรอบเกาะรัตนโกสินทร์นะครับเพื่อร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลสำคัญที่จะมาถึงคือเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับโดยคุณผู้ชมสามารถจูงมือแฟนพาเพื่อนชวนครอบครัวมาเดินเที่ยวชิลๆถ่ายภาพเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกเหมือนย้อนวันวานในอดีตหรือใครจะใส่ชุดไทยชุดอเจ้ามาถ่ายรูปกันงานนี้ก็ไม่มีใครว่าครับ มีที่ไหนกันบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเริ่มที่แรกกันเลยครับพระบรมมหาราชวังพระที่นั่งอัมพรสถานวังสุโขทัยพระตำหนักจิตรดารโหฐานวังสระปทุมพระที่นั่งอนันตสมาคมลานพระบรมรูปทรงม้าสนามเสือป่ากระทรวงมหาดไทยวัดราชบพิตรถนนราชดำเนินนอกราชดำเนินกลางและราชดำเนินในรวมถึงทำเนียบองคมนตรีอาคารวัฒนวิภาสการไฟฟ้านครหลวงสำนักงานใหญ่ตรงคลองเตยครับและก็การไฟฟ้านครหลวงตรงสำนักงานเพลินจิต โดยการไฟฟ้านครหลวงนะครับเขาเริ่มเปิดไฟตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมปี หกเจ็ด โดยเริ่มเปิดไฟตั้งแต่ หกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนนะครับพิเศษหน่อยในวันขึ้นปีใหม่ หนึ่ง มกราคมเขาจะเปิดไฟตั้งแต่ช่วงเย็นยาวจนถึง หกโมงเช้าเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะถนนเส้นราชดำเนินเขาได้มีการนำสายไฟลงใต้ดินไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับยิ่งทำให้ทัศนียภาพสวยงามยิ่งขึ้นนะครับและก็เป็นการสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการท่องเที่ยวได้อีกด้วยครับคุณผู้ชมคนไหนสนใจนะครับอย่าลืมออกไปเดินเที่ยวชิลๆถ่ายภาพลงโซเชียลอวดเพื่อนๆกันได้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราด้วยนะครับและครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามตอนต่อไปในเรื่องนี้ม้วนเดียวจบกับผมโตโต้ธนวัฒน์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ